กาศแห่งการ
นิสสันอเมร่า สองพันสิบสอง นะครับ อ่า ลูกค้าเข้ามาติดตั้งจอ Android กล้องรอบคันนะครับ สเปค แรม สี่ รอม หกสิบสี่ ซี พี ยู แปด core ครับ การทำงานนะครับ เข้าเกียร์ถอยภาพก็จะตัดเป็นกล้องถอยแบบนี้ แล้วก็กล้องรอบคันแบบนี้นะครับ ก็ได้ภาพคมชัดแบบนี้เลยครับผม แตะสองครั้งนะครับ ถ้าอยากดูภาพใหญ่
ดื่มน้ำอภานดื่มฟันอภรอ่อนลมชมดาวรวมเด่นบางรวมรวมเรามาเล่ามาลมสองใจ
ก็สามารถเลือกดูภาพได้นะครับ กล้องด้านหน้า
แอลกอฮอล์
ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านหลังนะครับ ปรับมุมมองก็ได้ครับ นี่ครับ มุม Bird Eye View
ชิดบุร
หรือจะดูแบบ สาม ดี ก็ได้ครับ แบบนี้ครับ
ล้นเป็นโทนหินเสน่ห์ไม่ร้ายแดดลมลมแผ่วละมานั่งชนแก้วริมคลองที่มีบลันดีสีทองก็มีบลันดอง
อ่าจอ Android กล้องรอบคัน จะเป็นกล้องบันทึกรอบคันด้วยนะครับ
นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามและเราไป
นะครับก็สามารถกดเลือกดูไฟล์ที่หน้าจอ Android ได้เลยครับ ก็ได้ภาพคมชัดแบบนี้ครับ บันทึกทั้งสี่ตัวครับ ส่วนการทำงานอื่นก็รวดเร็วทุกแอปอยู่แล้วครับ สเปค แรม สี่ รอม หกสิบสี่ นะครับ อ่า ลองดู จี พี เอส นำทางนะครับ
รอบนี้ไอ้ย่ำเท้ารอย่ำเท้ารอกันนะคะขยับจังหวะกันไปเรื่อยๆแล้วกันอยู่กับพวกเราไทยรถแห่นะคะ
เซ็นทรัลเฟสติวัล
มาแล้วมาแล้ว
ก็กดปุ๊บมาปั๊บครับ ไม่อืดไม่ช้าครับ สเปค
ไว้ดีๆ
ตัวนี้ครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออก
เอา one two one two three four เฮ้ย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 เอวมาเอวมาเอวมา
อ่า สนใจสินค้าไงก็ทักมาที่เพจร้านได้เลยครับ ขอบคุณครับ